สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการพระอภิธรรมนำชีวิต ดำเนินรายการโดยมูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดาราม บางขุนนนท์ รายการนี้นำเสนอเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 13:35 น.ถึง 14 น.โดยประมาณ วันนี้กระผมนพดลแพทย์ประเสริฐเป็นผู้ดำเนินรายการครับ ก่อนอื่นขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพผู้อุปถัมภ์รายการ ได้แก่ โรงพิมพ์ธนาเพลส มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม คุณภรณีไพบูลย์เลิศ คุณบุษราเรืองแสง อานิสงส์ของการเผยแผ่พระธรรมที่ถูกต้องขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีมากมายเหลือคณานับ ขอความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม จงมีแก่ผู้อุปถัมภ์รายการทุกท่านครับ มูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดารามนั้น มีการเผยแผ่พระอภิธรรมเป็นหลักสูตรประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา โดยช่วงพักเที่ยง จะมีอาหารและเครื่องดื่มไว้บริการท่านผู้มาฟังธรรม โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น หากท่านสนใจ เชิญติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 089 812 1038 089 812 1038 หรือท่านที่จะเรียนพระอภิธรรมทางไปรษณีย์ ก็ติดต่อได้ที่ มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม หมายเลขโทรศัพท์ 02 4499 484 02 4499 484 โดยแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของท่านให้ชัดเจน ทางมูลนิธิ จะจัดส่งเอกสารประกอบการเรียนไปให้ท่านถึงบ้าน โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆนอกจากนี้ ท่านยังสามารถเรียนพระอภิธรรมทาง YouTube โดยพิมพ์ชื่อของท่านอาจารย์เทพฤทธิ์สาธิตการมณี จะมีคลิปใน YouTube ต่างๆมากมาย ให้ท่านเลือกรับฟังได้ตามอัธยาศัย หากท่านที่มีข้อสงสัยใดๆติดต่อได้ที่กระผมนพดลแพทย์ประเสริฐ หมายเลขโทรศัพท์ 095 929 5165 095 929 5165 ธรรมนิยายชุดพระอภิธรรมนำชีวิต ประพันธ์โดยก้าวประดล บทที่ 3 รูปปรมัตถ์ ตอนที่ 99 มหาภูตรูปสี่ ความเดิมตอนที่แล้วนายศิลป์เจ้าของธุรกิจพันล้านผู้ค้นหาความสงบของจิตใจได้รับการชี้แนะจากภิกษุอาวุโสบุญฤทธิ์ในเรื่องปรมัตถธรรม การสนทนาดำเนินมาจนถึงเรื่องรูปปรมัตถ์ ซึ่งได้มีการกล่าวถึง รูปแท้และรูปไม่แท้ นิพพานรูป ความหมายก็คือรูปปรมัตถ์แท้เป็นรูปที่มีสภาวะลักษณะของตนโดยเฉพาะ ซึ่งจะต้องปรากฏอาการ5อย่างดังต่อไปนี้ 1. สภาวะรูปคือมีสภาวะของตนโดยเฉพาะ หมายถึงรูปแต่ละรูปมีสภาวะของตนเองโดยเฉพาะซึ่งแตกต่างจากรูปอื่นๆ 2. นิพพานรูป คือรูปที่ต้องสำเร็จมาจากกรรมจิตอุตุและอาหาร 3. สลักษณะรูป คือมีสภาพเป็นไตรลักษณ์ คำว่าลักษณะ หมายถึงไตรลักษณ์นี่แหละ ประกอบไปด้วยอนิจจลักษณะ ทุกขลักษณะและอนัตตลักษณะ 4. รูปรูป คือมีสภาพที่ต้องแตกสลายอยู่เสมอ คำว่ารูปหรือรูปะ แปลว่าแตกสลายหรือแตกทำลาย โดยแตกสลายไปด้วยอำนาจของปัจจัยที่เป็นปฏิปักษ์หรือเป็นข้าศึกของรูปนั้นๆเช่น ความเย็นความร้อนเป็นต้น ตัวอย่างเช่นหากนำแก้วกระเบื้องหนึ่งใบไปแช่เย็นไว้ที่อุณหภูมิต่ำๆมากๆจากนั้นเมื่อนำออกมาก็เทน้ำร้อนใส่ลงไปทันที จะเห็นว่าแก้วใบนั้นแตกกระจายออกจากกัน นี่คือลักษณะการแตกทำลายของรูปด้วยอำนาจปัจจัยที่เป็นปฏิปักษ์ อันได้แก่อุณหภูมิร้อนอุณหภูมิเย็นเป็นต้น 5. สัมมสนรูป คือรูปที่สามารถถูกยกขึ้นสู่อารมณ์ของการเจริญวิปัสสนาได้ เนื่องจากมีสภาวะแห่งไตรลักษณ์แสดงอยู่ในรูปนั้น กลุ่มของรูปต่างๆที่จำแนกให้เข้าใจง่ายโดยอาศัยความเป็นรูปแท้และรูปไม่แท้เป็นหลัก รูปที่เป็นรูปแท้หรือนิพพานรูป จำแนกออกเป็นกลุ่มๆได้ดังนี้ กลุ่มของนิพพานรูป18ได้แก่ มหาภูตรูป4ปสาทรูป5โคจรรูป4หรือวิสยรูป7ภาวรูป2หัตถยรูป1ชีวิตรูป1อาหารรูป1ส่วนกลุ่มของรูปไม่แท้คือกลุ่มของอนิพพานรูป10ได้แก่ ปริเฉทรูป1วิญญัติรูป2วิการรูป3ลักขณะรูป4 มหาภูตรูปเป็นสภาวะที่ประกอบด้วยเหตุ5ประการได้แก่ 1. เป็นธาตุที่ปรากฏอยู่เป็นใหญ่และเป็นประธาน เป็นที่อาศัยแห่งรูปทั้งปวง ชื่อว่ามหาภูตรูปเพราะมีธาตุหลักธาตุประธานทั้งหมด4ธาตุคือดินน้ำไฟ ลม 2. มีลักษณะหลอกลวงเกิดดับดุจปีศาจ หมายถึงการปรากฏเป็นรูปร่างต่างๆเป็นวัตถุสิ่งของ เป็นมนุษย์หญิงชายก็มาจากการประกอบกันของมหาภูตรูปเหล่านี้ จึงเหมือนการหลอกลวงให้ผู้รับอารมณ์เข้าใจว่ามีสัตว์มีบุคคลสิ่งของอยู่จริงๆ 3. เป็นสิ่งที่ต้องมีการบริหารเลี้ยงดูมาก เช่นรูปร่างกายของเรา หากไม่มีการรับอาหารเข้าไปเพื่อหล่อเลี้ยง รูปก็จะแตกทำลายออกจากกัน 4. ต้องมีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอิริยาบถอยู่เสมอ เพราะหากรูปตั้งอยู่ในอิริยาบถเดียวตลอดย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ต้องแตกสลายไปในที่สุด 5. เป็นรูปที่เป็นของใหญ่และมีจริงและต้องพิจารณาให้มาก ปฐวีหรือธาตุดิน ปฐวีหรือธาตุดินซึ่งมีลักษณะแข็งหรืออ่อน วัตถุใดที่มีธาตุดินปริมาณมากวัตถุนั้นจะมีความแข็งมากกว่าความอ่อน ในทางตรงกันข้ามวัตถุใดที่มีธาตุดินปริมาณน้อยวัตถุนั้นจะมีความอ่อนมากกว่าความแข็ง ยกตัวอย่างเช่นดินธรรมดากับดินเหนียว ในดินธรรมดานั้นจัดว่ามีธาตุดินอยู่ปริมาณมาก ธาตุน้ำและธาตุอื่นมีอยู่น้อย จึงมีความแข็ง ส่วนดินเหนียวมีธาตุดินอยู่น้อยกว่าแต่มีธาตุน้ำที่เด่นชัดกว่าจึงมีความอ่อนนุ่ม ลักษณะที่เป็นความแข็งนี้เรียกว่า กัคขละลัคนา ส่วนลักษณะที่เป็นความอ่อนเรียกว่า อัฏฐลัคนา ลักษณะแข็งหรืออ่อนนี้รู้ได้ด้วยการสัมผัสทางกาย ดังนั้น ผู้ที่จะสามารถสัมผัสความแข็งหรือความอ่อนนี้ได้ จำเป็นจะต้องเป็นผู้ที่มีกายประสาทที่ดี หากกายประสาทเสียหาย ก็จะไม่สามารถรับรู้ถึงความแข็งและความอ่อนของปฐวีธาตุได้ ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ รวมเรียกว่าลักษณะปฐวีโดยในของพระอภิธรรม ส่วนในแห่งพระสูตรมีกล่าวไว้ว่า เป็นธาตุดินที่มีอยู่ในร่างกายของสิ่งมีชีวิต กับธาตุดินที่อยู่นอกร่างกายของสิ่งมีชีวิต ธาตุดินที่มีอยู่ในร่างกายของสิ่งมีชีวิตเรียกว่า อัชฌตปฐวี ส่วนธาตุดินที่มีอยู่นอกร่างกายของสิ่งมีชีวิตเรียกว่าพาหิระปฐวี โดยในแห่งพระสูตรธาตุดินที่อยู่ในร่างกายของเราก็คือดิน20ได้แก่ เกสาผมโลมาขน นขาเล็บทันตาฟันตะโจผิวหนังมังสังเนื้อนหารูเส้นเอ็น อัฐิกระดูกอัฐิมินชังเยื่อหุ้มกระดูกวักกัง ไตหัตถยังหัวใจปิหกังม้ามยกนังตับปัปผาสังปอดกิโลมะกังพังผืดอันตังกระเพาะอาหารและลำไส้ใหญ่ อันตะคุนังไส้น้อย อุทริยังอาหารใหม่กรีสังอาหารเก่า มัตตลุงคังเนื้อในสมอง ส่วนธาตุดินที่อยู่นอกร่างกายคือพาหิระปัทวีตามในแห่งพระสูตรได้แก่ อโยหรือเหล็กราชตังหรือเงิน โลหังหรือทองแดง ชาตรูปังหรือทองคำ ภูมิหรือดินปาสาโนหรือศิลา นอกจากนี้ยังมีการแสดงปฐวีโดยในอื่นๆอีกเช่น กสิณปฐวีหรือกสิณดิน คือการเอาดินสีอรุณมาฉาบเป็นดวงกลมๆขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ1 คืบกับ4 นิ้ว ทำการฉาบให้เรียบจนไม่มีตำหนิ แล้วนำมาใช้นั่งบริกรรมว่าปฐวีกสินังปฐวีกสินัง จนกระทั่งมีอารมณ์แนบแน่น กับปฏิภาคนิมิต เข้าสู่อัปปนาสมาธิเป็นฌานจิตได้ อีกในหนึ่ง เรียกว่า สมมุติปฐวี เช่น เรือกสวนไร่นาที่ดินแผ่นดิน เรียกง่ายๆว่าเป็นดินโดยสมมุติ ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้คือใจความสำคัญของปฐวีธาตุหรือปฐวีธาตุซึ่งก็คือธาตุดินในมหาภูตรูปข้อแรก แม้ว่าธาตุดินจะเป็นประธานอยู่ในมหาภูตรูปสี่ แต่ธาตุดินก็จะเกิดขึ้นลอยๆธาตุเดียวไม่ได้ จะต้องเกิดร่วมกับมหาภูตรูปอีก3ธาตุที่เหลือ ซึ่งก็คือธาตุน้ำธาตุไฟและธาตุลม ธาตุต่อมาที่ควรเรียนรู้ก็คืออาโปธาตุหรือธาตุน้ำ และสภาวะของธาตุน้ำนี้ มีความพิเศษกว่าธาตุอื่นๆคือเป็นธาตุที่รับรู้ได้ทางใจ ธาตุน้ำโดยสภาวะแห่งปรมัตถ์หรือโดยในแห่งพระอภิธรรม ไม่ได้มีสภาวะเช่นเดียวกันกับน้ำที่อยู่ในแก้ว หรือน้ำทั่วไปที่เรารู้จัก สภาวะของธาตุน้ำไม่ได้หมายถึงการเปียกหรือไม่เปียก แต่โดยในแห่งพระอภิธรรม หมายถึงการไหลหรือเกาะกลุ่ม ลักษณะการไหลหรือเกาะกลุ่มของธาตุน้ำเป็นสภาวะที่เรียกว่าสุขุมรูป เป็นรูปละเอียดที่ไม่สามารถสัมผัสได้โดยกายประสาท แต่ต้องใช้ใจสัมผัส คือใช้ความเข้าใจในลักษณะที่เป็นไปของธาตุน้ำ เรียกว่าเป็นธาตุที่รู้ได้ทางใจโดยการนึกคิด หากในวัตถุใด มีปริมาณน้ำของ ธาตุน้ำอยู่เป็นปริมาณมาก กำลังอำนาจของธาตุน้ำนั้น เมื่อไปผสมกับปฐวีคือธาตุดิน จะทำให้ธาตุดินนั้นกลายเป็นของเหลว และมีความสามารถในการไหลไปยังที่ต่างๆได้ แต่หากในธาตุดินนั้นมีธาตุน้ำอยู่ในปริมาณน้อย ธาตุน้ำนั้นก็จะทำหน้าที่เกาะกุมธาตุดินให้เป็นกลุ่มเป็นก้อน เช่นที่วัตถุต่างๆยังสามารถยึดติดกันเป็นกลุ่มก้อนได้ ก็เพราะอำนาจของธาตุน้ำในปริมาณน้อย ช่วยทำหน้าที่ยึดเกาะกลุ่มอนุภาคต่างๆไว้ ไม่ให้แตกสลายหลุดร่อนออกจากกัน จึงสรุปได้ว่า ลักษณะสภาวะของธาตุน้ำคือการไหลหรือเกาะกลุ่มนั่นเอง และเป็นสภาวะโดยปรมัตถ์ พระอาจารย์ครับ แล้วธาตุน้ำมีจำแนกไว้โดยนัยแห่งพระสูตรหรือเปล่าครับ มีสิโยมศิลป์ ธาตุน้ำที่จำแนกไว้แบบสุตตันตนัย ก็จำแนกโดยโครงสร้างเดียวกันกับธาตุดิน ธาตุน้ำในสิ่งมีชีวิตเราเรียกว่าอัจฉตาอาโป ส่วนธาตุน้ำที่อยู่นอกสิ่งมีชีวิตก็เรียกว่าพาหิระอาโป อัจฉตาอาโปได้แก่ ปิตตัง น้ำดี เสมหัง คือเสมหะ ปุพโพ น้ำหนอง เสโท เหงื่อ เมโท มันข้น อัสสุ น้ำตา วสา มันเหลว เขโล น้ำลาย สิงคานิกา น้ำมูก ลาสิกา ไขข้อ มุตตัง คือน้ำมูดหรือปัสสาวะ พระอาจารย์ครับ เมื่อเราเอาธาตุดิน 20 กอง และธาตุน้ำ 12 กองมารวมกัน นี้เรียกว่าอาการ 32 โดยนัยแห่งพระสูตรหรือเปล่าครับ ถูกต้องแล้วโยมศิลป์นั่นคืออาการ 32 ที่ปรากฏขึ้นชัด จำแนกโดยนัยแห่งพระสูตร ได้แก่ดิน 20 น้ำ 12 แต่หากจะแจกแจงมหาภูตรูปสีให้ครบ ยังขาดไฟอีก4และลมอีก6กอง แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นมาเรียนรู้ธาตุน้ำหรืออาโปธาตุให้ท่องแท้เสียก่อน ขอรับพระอาจารย์ นิมนต์พระอาจารย์แสดงต่อได้เลยครับ ต่อไปก็เป็นพาหิระอาโป คือธาตุน้ำที่อยู่นอกสิ่งมีชีวิต เช่น น้ำที่อยู่ในพืช ไม่ว่าจะเป็นในราก ในใบ ในกิ่ง ต้น หรือผล เหล่านี้เป็นน้ำที่อยู่นอกสิ่งมีชีวิต เพราะคำว่าสิ่งมีชีวิตในทางพระพุทธศาสนา ถือเอาสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากกรรมเท่านั้น พืชทั้งหลายเป็นอุตุชรูป เป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดโดยธรรมชาติ ไม่มีกรรมไปบงการ ไม่ได้เกิดภายใต้อำนาจของกรรม แม้ว่าในทางวิทยาศาสตร์จะเรียกพืชว่าเป็นสิ่งมีชีวิต แต่โดยทางพุทธศาสตร์แล้ว พืชไม่จัดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตแต่อย่างใด จริงด้วยสิครับ เหตุผลข้อนี้ถูกแสดงไว้ตั้งแต่ชั้นต้น ก่อนที่จะได้เรียนเรื่องจิตปรมัตถ์ หากว่ากันโดยพระอภิธรรมแล้ว สิ่งมีชีวิตต้องเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากกรรมเท่านั้น ถูกต้องโยมศิลป์ เดี๋ยวโยมจะได้เรียนรู้รายละเอียดในเรื่องกรรมชรูปต่อไป แต่ตอนนี้มาแจกแจงอาโปธาตุให้ครบเสียก่อน กลุ่มถัดมาเรียกว่ากสิณอาโป หรืออาโปกสิณ ซึ่งก็คือการใช้น้ำมาทำเป็นดวงกสิณ โดยนำน้ำมาใส่ในภาชนะวงกลม และนำมาเป็นอารมณ์ในการเจริญสมถกรรมฐาน บริกรรมว่า อาโปกสินัง อาโปกสินัง จนกระทั่งจิตแนบแน่นกับปฏิภาคนิมิตของอาโปนั้น เข้าสู่ฌานจิต สุดท้ายก็คือสมมุติอาโป หรือธาตุน้ำโดยสมมุติ ได้แก่ น้ำดื่ม น้ำอาบ แม่น้ำลำคลอง ห้วยหนองคลองบึงลำธาร น้ำฝนน้ำค้างเป็นต้น ที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นเป็นลักษณะของอาโปธาตุหรือธาตุน้ำ เข้าใจแล้วครับพระอาจารย์ โครงสร้างในการจำแนกคล้ายกันกับธาตุดินเลย คืออธิบายด้วยสภาวะปรมัตถ์ก่อน หลังจากนั้นจำแนกตามในแห่งพระสูตร ส่วนที่เหลืออีก2ข้อก็คือจำแนกโดยกสิณและโดยสมมุติ ถูกต้อง เอาละ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา อาตมาจะขอแสดงธาตุที่3เลย นั่นก็คือเตโชธาตุหรือธาตุไฟนั่นเอง ลักษณะของเตโชธาตุโดยในแห่งปรมัตถ์ก็มีสภาพร้อนหรือเย็นเท่านั้น สภาวะที่เป็นความร้อนเรียกว่าอุณหเตโช ส่วนสภาวะที่เป็นความเย็นเรียกว่าสีตะเตโช สภาวะสองอย่างนี้รู้ได้โดยกายสัมผัส เตโชธาตุที่ตั้งอยู่บนความสมดุล ก็เป็นไปเพื่อประโยชน์ให้สิ่งมีชีวิตดำรงอยู่ได้ เตโชธาตุในสิ่งมีชีวิตก็เป็นอุณหภูมิของร่างกาย ส่วนเตโชธาตุนอกสิ่งมีชีวิตหากมากเกินไปก็เผาทำลายสิ่งต่างๆให้มอดไหม้ได้ ในทางตรงกันข้าม หากเตโชธาตุมีปริมาณน้อย ก็จะก่อให้เกิดความหนาวเหน็บ ทุกสิ่งทุกอย่างอาจเป็นน้ำแข็งไปหมด สิ่งมีชีวิตไม่สามารถดำรงอยู่ได้ เวลาเปรียบเทียบว่าอะไรร้อนอะไรเย็น เราใช้อะไรเป็นมาตรฐานทราบไหมโยมศิลป์ โยมว่าน่าจะใช้ตัวเราเองเป็นมาตรฐานใช่ไหมครับ ถ้าลองนึกดีๆก็คงใช้อุณหภูมิของตัวเรานี่แหละเป็นมาตรฐาน อะไรที่เราสัมผัสแล้วรู้สึกว่าร้อนกว่าอุณหภูมิในร่างกาย ก็คือร้อน อะไรที่เราสัมผัสแล้วรู้สึกว่าเย็นกว่าอุณหภูมิในร่างกายเราก็จะบอกว่าเย็น แบบนี้หรือเปล่าครับ ถูกต้องเก่งมากโยมศิลป์ ใช้อุณหภูมิในร่างกายเรานี่แหละเป็นมาตรฐาน หรือจะพูดให้เจ้าเข้าใจง่ายๆก็คือ ใช้ประสาทสัมผัสใช้ตัวเรานี่แหละเป็นมาตรฐาน ในการเปรียบเทียบ ฉะนั้นลักษณะของเตโชธาตุที่ว่าร้อนหรือเย็นจึงเกิดขึ้นจากการเปรียบเทียบ โดยอาศัยอุณหภูมิในร่างกายเราเป็นมาตรฐาน ทีนี้ก็มาจำแนกธาตุไฟโดยในแห่งพระสูตร เช่นเดียวกันกับธาตุดินและธาตุน้ำ ย่อมจำแนกโดยไฟที่มีอยู่ในสิ่งมีชีวิตและไฟที่อยู่นอกสิ่งมีชีวิต ไฟที่มีอยู่ในสิ่งมีชีวิตก็คืออัจฉตะเตโชได้แก่ 1. อุสมาเตโชคือไออุ่นในร่างกายของสัตว์ทั้งหลาย เป็นไออุ่นที่มีอยู่เพื่อหล่อเลี้ยงให้ร่างกายของสิ่งมีชีวิตดำรงอยู่ได้ เมื่อใดไออุ่นนี้ดับไปก็เท่ากับว่าชีวิตนั้นดับไปด้วย เช่นเดียวกันกับที่เราทราบว่า สัตว์ใดตายลงก็จะมีเนื้อตัวที่เย็นเฉียบ นั่นก็คืออุสมาเตโชดับไปเรียบร้อย หากว่ากันด้วยวิทยาศาสตร์อุสมาเตโชก็คืออุณหภูมิประมาณ 36-37 องศาเซลเซียส ที่วัดได้จากร่างกายของสัตว์หรือร่างกายของมนุษย์ 2. ปาจกะเตโช เป็นธาตุไฟที่ช่วยย่อยอาหาร เป็นเตโชที่เกิดจากกรรมเป็นสมุฏฐาน เช่นเวลาที่เรารับประทานอาหารเข้าไป เมื่ออาหารลงสู่กระเพาะอาหารหรือระบบย่อยอาหารแล้ว หลังจากที่มีน้ำย่อยมาช่วยกัดกร่อนอาหาร เพื่อให้กลายเป็นของเหลว ก็จะมีปาจกะเตโชนี้แหละ มาทำหน้าที่หุงอาหารเหล่านั้น ให้มีอุณหภูมิพอเหมาะ เพื่อสามารถนำไปหล่อเลี้ยงร่างกายได้ คนที่เตโชกองนี้พิการ ก็จะปรากฏเป็นอาการอาหารไม่ย่อย คือมีแต่กรดอยู่ในกระเพาะ หรือหลั่งกรดออกมามากเกินไป จนอาหารนั้นย่อยไม่หมด 3. ชิรณะเตโช คือธาตุไฟที่ทำให้ร่างกายแก่ชรา ส่งผลทำให้เกิดรอยเหี่ยวย่น หรือเกิดความหงิกงอ เกิดความงอกของเส้นผม ในมนุษย์คนใดที่มีชิรณะเตโชปริมาณมาก ก็จะทำให้ร่างกายดูแก่กว่าวัย คนที่มักโกรธ มีอารมณ์โกรธเกิดขึ้นบ่อยๆ ก็จะเป็นปัจจัยให้เร่งเตโชกองนี้ ลุกกระพือขึ้นมากเกินปกติ ฉะนั้นในคนที่มักโกรธบ่อย จึงมีผิวพรรณหยาบกระด้าง มีรอยย่น และดูแก่กว่าวัย 4. สันตาปนะเตโช คือธาตุไฟที่ทำให้เกิดอาการป่วยไข้ หรือธาตุไฟที่ปรากฏขึ้น ตอนที่ร่างกายมีอาการป่วย เป็นอุณหภูมิที่มากกว่าอุสมาเตโช หรือประมาณ 37.5 องศาเซลเซียสขึ้นไป ส่วนใหญ่เตโชกองนี้จะกำเริบ เพราะร่างกายมีอาการอาพาธ เช่น อักเสบ ติดเชื้อ ร่างกายก็จะโหมกระพือไฟกองนี้ขึ้น เพื่อทำให้เชื้อต่างๆอยู่ไม่ได้นั่นเอง แต่ก็ส่งผลทำให้ร่างกายส่วนอื่นๆ ได้รับความทุกข์ทรมานไปด้วย ในฎีกาภายหลังในวิสุทธิมรรคยังจำแนกไฟออกมาอีกกองหนึ่ง เรียกว่าทหนะเตโช คือธาตุไฟที่ทำให้ไข้ขึ้นสูง หรือตั้งแต่ 38-39 องศาเซลเซียสขึ้นไป ซึ่งเป็นความร้อนที่อาจทำให้หมดสติได้ ส่วนพาหิระเตโช หรือธาตุไฟนอกร่างกายของสิ่งมีชีวิต ก็คือไฟที่เกิดขึ้นจากเชื้อเพลิงกองต่างๆ ที่อยู่นอกร่างกายเรา เช่นไฟป่า ไฟแกลบ ไฟฟืนเป็นต้น กสิณเตโชหรือเตโชกสิณก็เป็นการนำเอาธาตุไฟ มาทำเป็นดวงกสิณ คือเจาะทำช่องให้เป็นวงกลม นำมาขวางไว้กับกองไฟ โดยเมื่อเพ่งมองลอดช่องวงกลมนั้นไปแล้ว เห็นเปลวไฟลุกอยู่ด้านใน จึงเท่ากับว่ามีดวงกสิณไฟที่เป็นวงกลมอยู่ตรงหน้า แล้วนำเอาอารมณ์นั้นมาเจริญสมถกรรมฐานโดยบริกรรมว่าเตโชกสินังเตโชกสินัง จนกระทั่งมีอารมณ์แนบแน่น กับปฏิภาคนิมิตของเตโชกสิณ เข้าสู่ฌานจิต สุดท้ายคือสมมุติเตโช หรือธาตุไฟโดยสมมุติเช่นไฟฟ้าไฟในเตาถ่านไฟไหม้บ้านเรือนไฟไหม้ป่าเป็นต้น นี่คือลักษณะทั้งหมดของเตโชธาตุหรือธาตุไฟ เหมือนได้ย้อนกลับไปเรียนวิทยาศาสตร์ในสมัยชั้นต้นอีกครั้งเลยครับพระอาจารย์ น่าทึ่งมากๆครับ พระอาจารย์สามารถบอกได้ละเอียด ถึงขั้นเป็นความร้อนกี่องศาเซลเซียส จึงทำให้เห็นภาพได้ชัดเจน นึกภาพตามได้เข้าใจได้ง่ายจริงๆครับ นี่คือความมหัศจรรย์ของธรรมะซึ่งเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติ เราเพียงไปรู้ตามเท่านั้นไม่ได้มีเรื่องน่าตกใจหรือน่าทึ่งอะไรเลย เมื่อรู้ตามแล้วก็นำมาเป็นอารมณ์ในการเจริญปัญญา เพื่อจะได้เข้าใจสิ่งต่างๆได้ตรงตามสภาวะความเป็นจริง ช่วยแก้ไขความเข้าใจที่เป็นวิปลาสอยู่ จะได้ละคลายไถ่ถอนความยึดถือยึดมั่นในจิตลงได้ สาธุครับพระอาจารย์ โปรดติดตามธรรมนิยายชุดพระอภิธรรมนำชีวิตในตอนต่อไปได้ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอความสุขความเจริญ ความเป็นผู้มีปัญญาในธรรม แห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ